สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆ คุณภาพดีที่สำคัญนะครับ ราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ นี่คันนี้เด้อนะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจิ้นเทินอีกแล้ว <laughs> จอดเทอร์เลอร์สูงเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับ คันนี้ก็คือนะครับ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวยกสูงนะครับ แคปเปิดได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเบาๆเร้าใจแน่นอน สามแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้นะ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะแคปเปิดได้ยกสูงโรงงานใช้งานอยู่นะครับ รีบมาจับจองคันนี้เลยนะ คันนี้สวยสุดๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูพาชมรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ อ่านะครับ มาดูกันนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับ รายละเอียดของรถคันนี้นะ ย้ำกันอีกทีนะครับ Isuzu D-max All New นะครับ ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ตัวยกสูงนะครับ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเบาๆ สามแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ดูเอา นี่ไหม งามคักนะพูดนะนะครับ จอดเทอร์เลอร์เนี่ยสูงเจินเทินอยู่นี่นะครับ นี่ หน้าหลังเดิมนะครับ สีสันสวยงามนะ คันนี้นะครับ รถเป็นสีบอลเงินนะครับ สีบอลเงิน สีเทาบอลเงินนะครับ เนี่ย คันนี้หน้าหลังเดิมนะครับ เนี่ย สวยสุดๆนะครับ ใครที่เป็นนะครับ สาวก D-Max นะ มาเลยดิ มาครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับ เนี่ย สภาพนี้ สามแสน กว่าบาท คุ้มมากจริงๆนะครับ เนี่ยดูเลยนะครับ สีสันรอบคันสวยงามนะครับ เครื่องช่วงล่างดีนะ ได้ตัวยกสูงโรงงานนะครับ ตัวนี้ยกสูงโรงงานนะ พูดไหมนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาดูพาชมรายละเอียดรอบคันนะครับ นี่ สวยมากนะครับ เครื่องช่วงล่างดีนะครับ เนี่ย รถพร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ สีเทาสีบอลเงินนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะ <laughs> เข้าหมานได้ย้ำคำย้ำคืนนะครับ <laughs> เออ นะ นี่นะครับ สวยมาก สวยมากคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ สาวก D-Max มาเลยนี่ ดูเอาพุ่นน่ะนะครับ หน้าหลังเดิมนะครับ เนี่ย สีสันรอบคันสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z นะ เป็นรุ่นตัว Z นะครับ นี่ พุ่นไหมนะครับ แคปเปิดได้ด้วยนี่ แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูพาชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถนะ นี่นะครับ คันนี้นะได้ไมล์น้อยด้วยนะ นี่นะครับ ภายในสะอาดสวยงามนะครับ แคปเปิดได้นะ นี่เบิ้งเอานะครับ พุ่นไหมนะ โอ้ สวยมากจริงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสองฝั่งนะ เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วนะครับ เรามา เรามาตอนยามค่ำคืนนะครับ <laughs> ออกหากินแต่ยามค่ำยามคืนด้วยนี่นะ <laughs> นี่ อ่ะ นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Hi-Lander นะครับ ตัว Hi-Lander นะ ยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Blue Power นะครับ นี่ สวยมากจริงๆนะ แคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ นี่ เบิ้งเอาบานนี่ พูดนะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูพาชมนะครับ สภาพภายในนะ นี่ มาดูกันเลยนะครับ หน้าหลังเดิมสีสันสวยงามนะครับ พูดไหม เออ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูนะ สภาพภายในว่าเป็นยังไงนะ นี่แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ภายในเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะ เลขไมล์น้อยด้วยคันนี้เออ เลขไมล์น้อยนะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ มาดูเลขไมล์ก่อนเลยนี่นะครับ เบิ้งเอาพูดไหมเลขไมล์แปดหมื่นนะแปดหมื่นเก้านะเนี่ย ตัวนี้เลขไมล์แท้แปดหมื่นเก้านะครับ ภายในสวยนะ ภายในนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สะอาดสวยงามเลยนะ ที่คอนโซลเดิมนะครับ เพลงเพราะนะ วิทยุแผงคอนโซลนะครับนี่แอร์แบ็กคู่นะคันนี้นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับนี่แผงประตูเดิม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ห้องแคป มาเบิงนี่ ห้องแคปนะครับนี่เบาะเบาะพลาสติกเนี่ยยังไม่แก่เลยนะครับ ห้องแคปสะอาดสวยงามนะครับ ตัวนี้นะมาดูน็อตนะอืมนะครับน็อตน็อตประตูแคปนี่มาดูนะครับนี่น็อตบ่ติงเลยประตูแคปนะครับ เบิ้งเอาเห็นไหมนี่ประตูแคปน็อตไม่ติงนะครับนี่น็อตไม่ติงอยู่อิงติ้งนะครับอยู่อิงติ้งคุณน่ะเบิ้งดูนะครับงามอีหลีเด้เออราคาเบาๆเล้าใจนะครับสามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะนี่เบิ้งนี่มาดูนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูนะเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมนะเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับนี่เบิ้งเอาเด้อนี่พูดนะนะครับพาดูพาชมแบบนี้นะครับรถของเรานะ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เรานะ เราว่างเราสะดวกช่วง <laughs> ช่วงเย็นนะครับ เออ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เออ เพราะว่านะทำงานหลายอย่างเหลือเกินนะครับ โอ้ยเนาะเมื่อยเด้นะครับ <laughs> นี่นะนี่เป็นสภาพภายในนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะดูนะจะพาดูพาชมสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ แล้วจะก็จะติดเครื่องยนต์ให้ดูนะ ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะ เนี่ยดูกันนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ แอร์เย็นหนาวนะ แอร์เย็นหนาวกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับ สภาพห้องเครื่องยนต์นะ อ่ะมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูสภาพห้องเครื่องยนต์ติดเครื่องฟังเสียงนะครับนี่ อันนี้เราติดเครื่องกันแล้วนะนี่ติดเครื่องให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่เครื่องแน่นๆเลยนะครับ เบิ่งเอาฟังเอาเด้อนี่ย้ำกันอีกทีนะครับ รถยนต์คันนี้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นรุ่นอ่าตัวเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะนี่นะครับ เครื่องเงียบมากนะ เครื่องแน่นๆเลยเงียบๆเลยนะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับ ไม่มีซึมนะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเนี่ย เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องดีมากนะคันนี้รับประกันเลยนะเออเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ เนี่ย เครื่องเงียบจริงๆนะ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่ะต่อไปนะ จุดที่สำคัญนะครับ มาดูคานหน้าเพจอ่ะดูนะ มาดูเพจนะครับ ตัวนี้เพจเดิมนะ เพจเดิมของโรงงานนะครับ เพจเดิมแท้โรงงาน Isuzu เลยนะ นี่นะครับ คานหน้านะครับ คานหน้าชิ้นเดิมนะ ตัวนี้นะครับคันหน้าชิ้นเดิมนะครับ เราแจ้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการร่องรอยการเก็บสีนะ เก็บสีเก็บรายละเอียดมานะ อันนี้เราแจ้งเรารายงานเลยนะครับ คานหน้าชิ้นเดิมนะครับเนี่ยคานหน้านะ แต่ก็มีการเก็บสีเก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยนะ ฟองน้ำเดิมนะครับ ฟองน้ำหม้อน้ำเดิมคานหน้าชิ้นเดิมนะครับเนี่ยนี่นะ อันนี้ก็เป็นเก็บสีนะ เก็บสีให้สวยงามนะครับ คานหน้าชิ้นเดิมนะนี่เม็ดอาร์คยังมีอยู่นะ คานหน้านะครับนะเราแจ้งเรารายงานแบบนี้นะ ซุ้มซอกเดิมแก้มขวาซ้ายเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับเนี่ยมาดูกันนะน็อตฝากระโปรงตัวนี้นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมถอดทำสีนะน็อตฝากระโปรงเดิมถอดทำสีนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะ นะครับ รถของเราจะรายงานแบบนี้นะครับ รายงานสภาพเนี่ยตะเข็บนะครับตะเข็บเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ แต่ถอดทำสีเพื่อความสวยงามนะนี่เม็ดอาร์คของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์นะนี่สติกเกอร์ของเดิมโรงงานนะครับ ยังมีอยู่นะ ครบเลยนะ นี่นะครับ มาดูตะเข็บนะด้านซ้ายนะครับเอามาดู นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมถอดทำสีเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ แก้มซ้ายนะ แก้มซ้ายเดิมนะครับ แก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะ เครื่องดีคันนี้รับประกันเลยเครื่องดีนะรถพร้อมใช้งานนะครับเนี่ยเครื่องช่วงล่างดีนะครับ อ่ะนี่เป็นสภาพเครื่องยนต์นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ พาดูพาชมรายละเอียดของตัวรถนะครับเนี่ยมาดูสีสันรอบคันสวยงามนะครับ มาดูล้อดูยางกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับล้อแม็กล้อแม็กของศูนย์อีซูซุนะครับล้อแม็กศูนย์อีซูซุตัวนี้ขอบสิบหกนะครับ นี่ล้อแม็กยางขอบสิบหกนะ นี่ดูเอาสองสี่ห้านะครับทับเจ็ดศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับยางอ่ามาดูปียางกันหน่อย ปียางปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ยางปีสองพันสิบเจ็ดนะล้อแม็กเดิมของศูนย์อีซูซุเลยนะครับนี่นะดอกยางก็ได้อยู่นะ ดอกยางนะครับมันแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพูดไหมดอกยางนะแมนแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่บันไดมีให้พร้อมนะครับ บันไดมีพร้อมอ่ามาดูใต้ท้องนะ มืดนะครับ มืดเราก็พาดูแบบมืดๆนะนี่ดูกันอย่างนี้นะครับ ดูก่อนใครเพื่อนเลยนะ ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อนะเอองามอีหลีรถคันนี้พูดนะนะครับ อ่ะมาดูต่อไปนะครับนี่รถกระบะนะแล้วผมจะพาดูนะเนี่ยตรงนี้นะครับสำคัญนะ ขอบกระบะนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมครบตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะ อยู่ครบเลยนะ สบายใจหายห่วงได้นะครับพูดไหมนั่นนะครับ สีสันรอบคันสวยงามนะครับ มาดูแชสซีนะเนี่ยดูกันชัดๆอย่างนี้นะ นี่นะครับดูสภาพแชสซีนะดำคือมืออีหลีพูดนะนะครับแชสซีเดิมสวยนะครับพูดไหมนั่นนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะอ๋อนี่นะครับอ่ะมาดูต่อไปนะครับ สภาพเนี่ยรอบคันนะสีสันสวยงามนะครับ เนี่ยพูดไหมเนี่ยฝาท้ายเดิมนะครับ กันชนท้ายเรามีให้นะ นี่อ่ะมานะครับ มาดูกระบะนะครับเนี่ย นะเนี่ยกระบะนะครับ ฝั่งขวาเม็ดอาร์คเดิมครบน็อตไม่ขยับนะครับ กระบะฝั่งขวานะนะครับ สวยมากท้ายเดิมนะครับคันนี้ท้ายเดิมๆเลยนะนี่เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คแต่ละจุดแต่ละเม็ดของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่ขยับนะท้ายนะครับ สวยๆคันนี้นะครับ รับประกันเลยนะ มาดูลอนกระบะหน่อยพุ่นนะนะครับลอนเดิมนะร่องอุดรูดอุดรูดพุ่นนะนะครับตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะนี่ไหมไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับ เออ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ย้ำเลยนะเออ ใครได้คันนี้ไปคุ้มนะเนี่ยช่วงล่างนะครับแชสซีเดิมนะครับยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับพุ่นไหมป้าโถงามอีหลีเด้นะครับเออ นั่นนะครับนี่มาดู รอบคันฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับพาดูพาชมแบบนี้มืดแต่ก็นะได้อยู่นะ <laughs> เราพาดูพาชมแบบนี้จริงๆนะครับนะเออใครใจร้อนมาก่อนได้เลยมาดูสภาพรถจริงได้นะนี่นะครับขอบกระบะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยพาดูกันแบบนี้ชมกันแบบนี้นะครับอ่า นะนี่แคบฝั่งนี้นะมาดูนะครับฝั่งนี้ฝั่ง ภายในนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยแผงประตูเดิมนะครับ แผงประตูเดิมอ่าคอนโซลเดิมนะครับนี่ airbag คู่นะ อันนี้ airbag คู่นะครับ เบาะเบาะเดิมนะครับเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะสะอาดสวยงามนะครับภายในนะ นี่นะครับเออเบื้องเอา นี่ไหมนะครับตัวนี้นะครับน็อตนะน็อตประตูแคบไม่ติงนะน็อตประตูแคบไม่ติงครับยูอิงติงเด้อนี่เด้อคุณนะนะครับคุณไหม งามครับอ่ามาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับประตู ประตูฝั่งซ้ายนะนี่ดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับขอบประตูฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบ ของเดิมโรงงานแน่นอนนะนี่สบายใจหายห่วงได้นะครับ สวยมากคันนี้ใครที่กำลังมองหานะครับใครที่กำลังมองหา D-Max ใช้งานอยู่นะครับรีบมาจับจองคันนี้ได้เลยนะเออเอามาดูช่วงล่างนะครับ แชสซีสองฝั่งนะขวาซ้ายนี่แชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อแน่นอนนะคุณนะเบื้องเอา งามงามงามคันนี้ครับ สวยมากสวยมากอ่ะมาดูภาษีนะ นี่นะครับภาษีนะครับกันยานะตัวนี้นะครับภาษีเดือนกันยานะครับกันยาหกเจ็ดนะ หลังคาเดิมสวยนะครับขอบตะเข็บนะครับซีลต่างๆของเดิมนะครับ รถพร้อมใช้งานคันนี้บอกเลยสีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีนะครับนี่ซื้อไป ใช้งานได้เลยอ่า เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพูดไหมนี่สามแสนกว่าบาทนะราคานี้สภาพนี้นะครับสามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะนะครับอ่ะนี่เป็นสภาพนะครับสภาพภายนอกนะครับนี่ที่เราพาดูพาชมกันนะ